หอใน ผีสามตัว รูมเมท EP 4
น้องดาววีคิดสมาย
นี่ เธอตายตอนปีอะไรเหรอ
ฉันน่ะเหรอ ปีหนึ่ง
โห จ่ายค่าเทอมปุ๊บ ตายปั๊บเลยนะ
อืม แล้วเธอล่ะ ตายตอนปีอะไร
ปีสอง
อืม ตายเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อืม ว่าแต่เธอเป็นอะไรตาย
ฉันน่ะเหรอ ด้วยความสวยเป็นเหตุ หนักไหมอ่ะตัวเอง
ไม่หนักหรอกเพื่อนน้องวันพี่ทำได้ทุกอย่างแหละ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อยู่แล้วล่ะแล้วจะให้วางไว้ไหนล่ะ
เอาวางไว้ตรงนู้นก็ได้
น้องวันพี่วางแล้วอะ
วางแล้วก็ลงไปสิ รออะไรล่ะ
นี่เราก็คบหาดูใจกันมาตั้งนานแล้วนะ
ตอนไหนวะ
พี่ยังไม่เคยได้รางวัลจากน้องวันเลยอะ
เออ รอก่อนสิ วันยังเรียนอยู่นะ พี่ตึงอ่ะต้องส่งวันเรียนให้จบก่อน วันน่ะถึงจะตกลงปรงใจกับพี่ตึงนะ
ได้งั้นพี่ตึงขอมัดจำก่อนแล้วกัน
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
ก็มัดจำไงแอะหรือว่าหลอกพี่
เปล่าสักหน่อย วันหิวอ่ะพี่ตึง พิซซ่าก็ได้ นะนะนะ
หืมขนาดพี่ยังกินแค่ไข่ต้มกับมาม่าน้องวันรอพิซซ่าเลยเหรอเนี่ย
บ่นอะไรพี่ตึง
เอาเปล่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 าพี่ไม่ได้บ่นอะไรนี่น้องวันเสร็จธุระแล้วพี่ลงไปเข้าเวรต่อนะ
ก็ไปสิ เดี๋ยวพี่ตึง
น้องวันเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยจริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตึงจะทำอะไรอ่ะ
เอามัดจำไง
โอ๊ย สมองอะนะ คิดแต่เรื่องพวกนี้ นู่น เก็บให้เรียบร้อยก่อน ค่อยไปเข้าเวร
จริงเหรอเนี่ย
จริงสิ
ก็ได้เอ๊ะน้องวันนี่ยาอะไรใครอ่ะ
อ๋อ ยาแก้หอบหนูเองอะเอาวางไว้ตรงที่นอนนั่นแหละ
ได้ได้ได้
หูย เธอนี่สุดยอดจริงๆเลย
อยู่แล้วล่ะ ก็คนมันสวยนี่
น้องวัน น้องวัน พี่ว่าแล้วว่าน้องวันต้องหลอกพี่
หนูหลอกอะไร พูดให้ดีๆนะ
เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อะไร
ทำไมน้องวันควงคนอื่นต่อหน้าพี่
วันจะควงใครมันก็เรื่องของวัน Get out
แปลว่าอะไร
ออกไป
ออกก็ออก
เดี๋ยว
จะง้อเหรอ
เก็บห้องให้ก่อนค่อยลงไป
โอ้โห สุดๆนะ ก็ได้
นู่นด้วยนู่น
จำไว้
จะจำ อุ๊ย พี่ชี ฮัลโหล ได้ที่เดิมนะ วันนี้พี่ชีเลี้ยงด้วยนะ ได้ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ยาแก้หอบ
อ้าว แล้วมันเกี่ยวกับความสวยตรงไหน
ถ้าฉันไม่สวยรปภ.ก็ไม่มาติด ฉันก็คงไม่ตาย แล้วเธอล่ะเป็นอะไรตาย
ผู้ชาย
ฮะ โดนผู้ชายขืนใจ
ไม่ใช่ แฟนฉัน
ฮะ โดนแฟนหลอก
โอ๊ย จะฟังไหมเนี่ย
ฟัง
นี่ ตัวเองตื่นแล้วเหรอ
อืม วันนี้มีสอบด้วย เดี๋ยวเขาต้องไปแต่เช้า
รักเขาไหม
รักสิ รักที่สุดในโลกเลย
แล้วคืนนี้นอนนี่ปะ
อืม ไม่เอาอ่ะ มีนัดแล้ว
อุ๊ย
ล้อเล่นน่าไม่นอนนี่จะไปนอนไหน ก็หัวใจเขาอยู่ที่นี่
นี่ตัวเอง เพื่อนเขาบอกว่าเห็นตัวเองอะไปกินข้าวกับรุ่นน้องปีหนึ่งด้วยนะ
เอาอะไรมาพูด เขาอะนะจะนอกใจตัวเอง
ก็รู้แหละว่าเพื่อนอะโกหก
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ก็ดูโรแมนติกน่าอิจฉาดีนี่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ผู้ชาย พอมันได้เราแล้ว มันก็ ตัวเอง อย่าทิ้งเขาไป เขาขาดตัวเองไม่ได้ ให้เขาทำอะไรก็ยอมหมดเลย
ยอมให้เรามีแฟนใหม่ปะล่ะ
ไม่ แบบนั้นเรายอมไม่ได้
ถ้ายอมไม่ได้ก็เลิกกัน
ไม่ ไม่ ไม่ตัวเอง แล้วฉันจะอยู่ยังไง ถ้าขาดเธอไป ฉันอยู่ไม่ได้
โห อย่าบอกนะว่าเรื่องแค่นี้เธอถึงกับต้อง
มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด มันน่าสมเพชยิ่งกว่านั้นอีก
ยังห่วงกันอยู่บ่ ยังแค่กันอยู่บ่ บอกแม่ก็ได้ท้อ ใจสิขาดแล้วเด้นี้
ฮะ โทรศัพท์ พี่มิวโทรมาง้อแล้ว
โห น่าสมเพชจริงๆด้วย แล้วเธอล่ะ เป็นอะไรตาย
หนูยังไม่ตาย หนูเพิ่งย้ายมาวันแรก ฮะ ยังไม่ตาย ใช่ หยุด ทำไม ฉันยังไม่ตาย เธอต้องอยู่ห้องนี้ ห้ามไปไหน ใครอยู่ห้องนี้ ต้อง ไม่อยู่ ไม่อยู่แล้ว ต้องอยู่ ถ้าผีดื้อขนาดนี้ งั้นนนท์ขอใช้สิทธิ์โหวต ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้นนท์อยู่ห้องนี้ต่อไปหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love
โอ๊ย เสียงอะไรเนี่ย คนยิ่งไม่สบายอยู่
รูมเมทครึ่งคนรูมเมท EP 5
นนท์ ฉันจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
ต้องรอสิแก ฉันจะไม่ยอมให้แกเป็นอะไรไปเด็ดขาด
วันนี้นนท์ต้องสอบไม่ใช่หรอ ไม่รีบไปเดี๋ยวก็สอบไม่ทันหรอก
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราจะออกไปซื้อโจ๊กให้แกก่อน
ขอบใจมากนะนนท์เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลย
ไม่เป็นไร เราเป็นรูมเมทกันนี่ เดี๋ยวเราออกไปซื้อโจ๊กให้ก่อนนะ
นนท์ ซื้อยาให้เราด้วยนะ ยาหมดแล้ว
รอก่อนนะออม กินข้าวเสร็จจะได้กินยา
โอ๊ย เสียงอะไรเนี่ย คนยิ่งไม่สบายอยู่ ฮะ บ่ายแล้วเหรอเนี่ย แล้วทำไมยายนนท์ยังไม่มาอีกเนี่ย อย่าบอกนะว่าหนีไปสอบแล้ว มาแล้วเหรอนนท์จะเล่นอะไรอีก รีบมาเร็วๆฉันหิว
ออม ฉันไปสอบก่อนนะ เดี๋ยวฉันสาย
นนท์มาเทข้าวให้ฉันก่อน อย่าเพิ่งไปฉันหิว หืมไหนบอกว่าเป็นรูมเมทไม่ทิ้งกัน จำไว้เลยนะ เดี๋ยวฉันหายเมื่อไหร่อ่ะเอาคืนแน่ หืม
อ้าวออม กลับมาแล้วเหรอ
อ้าว โทษที ลืมไปว่าเธอไม่สบายอยู่นี่ อุ๊ย โทษที ฉันล้อเล่นน่ะ
ไม่เป็นไร เราเป็นรูมเมทกัน
รูมเมทกัน แล้วนี่เธอกินข้าวกินยาหรือยัง รูมเมทที่แสนดี
ยังเลย เรายังไม่ได้กินข้าวเลย
งั้นฉันออกไปซื้อให้ รออยู่นี่นะ
ขอบใจมากนะออม เธอดีกับฉันมากเลย
ไม่เป็นไร เราเป็นรูมเมทกัน
อือหือเราไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วน้องออมน้องกีตาร์
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวเรากินไม่ทัน
จริงสิออม เธอได้ข่าวว่านักศึกษาโดนรถชนอยู่หน้าหอเธอหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่นะ หรือว่าเป็นช่วงตอนที่ฉันไม่สบาย ไม่รู้เหมือนกันอะ
ได้ยินมาว่าตัวขาดครึ่งตัว เครื่องในทะลักหมดเลยนะ
หืมกีตาร์พูดอะไรเนี่ยกำลังกิน
ดูสิพูดซะเห็นภาพเลย อร่อยด้วย
อุ้ยโทรศัพท์
รูมเมทตัวดีฉันโทรมา ฮัลโหล นนท์ว่าไง
ฮัลโหลออม เธออยู่ไหนแล้ว ฉันหิวข้าว
โหเนี่ย ฉันกำลังรีบ รอคิวต่อแถวให้เธออยู่ รูมเมทตัวดีของฉัน
เร็วๆนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะได้อยู่กับเธออีกนาน นานแค่ไหน
ออม เธอไม่ชอบรูมเมทคนนี้เหรอ ก็ดูรักเธอดีนะ
แรกๆก็ดีอยู่หรอก แต่ตอนฉันไม่สบายเนี่ยสิ ทำกับฉันเจ็บแสบเหลือเกิน
ยังไงอะออม
ก็ปล่อยให้ฉันนอนหิวข้าวอยู่บนเตียงนะสิ
หืมเขาอาจจะมีธุระจำเป็นก็ได้
ธุระสำคัญอะไร มันจะสำคัญไปกว่ารูมเมท เฮ้ย พูดและอารมณ์เสีย
ออม ซื้อข้าวมาให้เราหรือเปล่า เราหิวเหลือเกิน
หุย นี่นนท์เราลืมสนิทเลย
เราหิว
หุย ดูสิ น่าสงสารจังเลย หน้าโทรมอย่างกับผีแน่
เราหิว
วันนี้เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาเยี่ยมด้วยนะ ทำตัวดีๆล่ะ
โห ห้องสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย
จะย้ายมาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ ฉันกำลังต้องการเปลี่ยนรูมเมทใหม่
น่าสนนะ อยู่คนเดียวไม่เบื่อหรอ
อยู่คนเดียว ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
อันแน่ ทำไมห้องเหม็นจังเลยอ่ะ
เหม็นเหรอ
แต่ที่นอนนุ่มดีจังเลยเนาะ ฉันชอบจัง
หลบหน่อยสิ เพื่อนฉันจะนอน
อะไรอะออม คุยกับใคร
เอ้า เธอนี่ สงสัยจะไข้ขึ้นนะวัน
อยู่คนเดียวระวังผีหลอกนะ ฉันกลับหอฉันก่อนแล้วไปแล้ว
หืมทำฉันขายขี้หน้า เพื่อนฉันบอกห้องฉันเหม็นหมดเลย
ออม ฉันเจ็บ
เจ็บเหรอหืม เดี๋ยวนะ ฮัลโหลวันมีอะไร
ออม ฉันรู้แล้วว่านักศึกษาที่ถูกรถชนน่ะ อยู่หอเดียวกับเธอ ชั้นเดียวกับเธอ
จะบ้าเหรอ หอนี้ชั้นนี้ มีห้องฉันอยู่ห้องเดียว
เฮ้ย จริงๆ ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ เธอลองถามเจ้าของหอดูสิ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หรือว่า
ออม ออม ทำไมเงียบไป ออม ฮัลโหล ออม
ออม วันนั้นฉันตั้งใจจะเอาข้าวต้มมาให้เธอกินจริงๆนะ
ฉันเชื่อแล้ว ฉันเชื่อแล้วจริงๆนะ ไม่พูดไปเกินเธอนะยังมาหลอกมาหลอนกันเลย
ไม่ออม ฉันไม่หลอกไม่หลอนเธอหรอก เราเป็นรูมเมทกันนะ ฉันจะคอยปกป้องดูแลเธอเอง
ไม่ เธอไม่ต้องมาดูแลฉันหรอก ไม่พูดไปเกินเธอนะนะ
ไม่ ฉันจะอยู่ห้องนี้ ฉันจะคอยดูแลเธอออม
ถ้าเธอดื้อฉันจะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะว่าจะให้นอนอยู่ห้องนี้ หรือจะให้ไปผุดไปเกิด
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love ไปผุดไปเกิดเธอนะ
ฉันจะอยู่กับเธอนะออม ฉันจะอยู่กับเธอในห้องนี้
อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา
หาเลยค่ะ
เฮ้ยกลิ่นเหมือนเลือดเลย
เอามาเร็วๆ ยายหิว
ใจเย็นๆสิยาย รู้แล้วนะว่าหิว อานี่หมู
คนนอกหอ รูมเมท EP 6
อะไรกันเนี่ย มาขวางเราทำไม
ก็รู้อยู่ว่าหอนี้เขาห้ามพาคนนอกเข้ามา พาคนนอกเข้ามาทำไม
อะไรกัน คนนอกที่ไหน ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อย่ามาปากแข็ง ฉันได้ยินเสียงคนแก่อยู่ในห้องเธอ
ยาย
นั่นไง ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าพายายมาอยู่ด้วย
เปล่านะ ฉันไม่ได้พายายมาอยู่ด้วย
โทษนะครับ มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
ก็ห้องนี้นะสิ พาคนนอกมาอยู่ด้วย เสียงดังทั้งคืน ฉันไม่ได้นอนเลย
อ๋อ ห้องคุณนี่เอง เมื่อคืนก่อน ตอนผมตรวจเวร ผมก็ได้ยินเสียงคนแก่อยู่ในห้องคุณ
อย่าเพิ่งเข้ามา อย่าเพิ่งเข้ามา
หาเลยค่ะ
ไหน
ในตู้แน่เลย
ไม่มี ไม่มี
หลบไปนะ หลบไป
ไม่มี ไม่มีอ๊ะ อย่า
มันต้องมีสิ ไปไหนเนี่ย ซ่อนคนไปแน่ๆ
ก็ไม่มีอะไรนี่ เอ๊ะ ผ้าเปื้อนอะไรเนี่ย เหมือนเลือดเลย เฮ้ยกลิ่นเหมือนเลือดเลย
นี่เธอ คุณรปภลองชิมดูเลย
ได้ครับได้ เฮ้ยเลือดจริงๆด้วย เลือดจริงๆด้วย
เธอไปทำอะไรมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เลือดถึงเยอะขนาดนี้
นั่นมัน
ฮะ ประจำเดือน ฮะ ประจำเดือน
ประจำเดือน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ยาย ไปกินอาหารมา แล้วเอาผ้าหนูเช็ดปากเนี่ยนะ เกือบมีเรื่องแล้วไหมล่ะ ยาย ยาย เข้ามาทำไมเนี่ย
ก็หนูไม่มาหายายนี่ ยายคิดถึง
คิดถึงหรือหิว
มันก็ทั้งสองนั่นแหละ
ยายก็รู้ที่หอนี้เขากำลังจับผิดหนูอยู่ ยายกลับไปซะเถอะ
ยายไม่มีที่ไปแล้ว ยายหิว
โอ๊ย ดึกดื่นแล้วคุยอะไรกันเสียงดังเนี่ย โอ๊ย ฮัลโหล นิติเหรอคะ ช่วยมาดูห้องข้างๆหน่อยค่ะ เอาคนนอกเข้ามาเสียงดังลั่นเลย ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้ยายอยู่ที่นี่ ยายกลับไปก่อนแล้วกัน ยายหลบแล้วมีคนมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษนะครับ มีคนแจ้งไปว่าคุณพาคนนอกเข้ามา แถมยังเสียงดังด้วย
ไม่มีนะคะ ไม่มี
ผมขออนุญาตนะครับขอเข้าไปตรวจหน่อย
อย่าพึ่งค่ะอย่าไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ก็ไม่มีอะไรนี่ครับ
ก็ไม่มีนะสิคะ
แสดงว่าคนที่แจ้งผมมาต้องโกหกแน่ๆเลย ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอโทษแล้วก็ขอตัวด้วยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ยายเกือบหาเรื่องให้หนูแล้วไหมล่ะ เอางี้ คืนนี้ยายไม่ต้องไปไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูจะหาอาหารมาให้ยายเอง
ก็ได้
<sighs> ยาย ของสดๆทั้งนั้นเลย ยายคงชอบแน่ๆ อะไรเนี่ย
เธอรู้ไหมเธอคุยกับยายเธอเสียงดังขนาดนั้นอ่ะฉันไม่ได้นอนพอฉันไม่ได้นอนฉันก็เรียนไม่รู้เรื่อง
ฉันขอโทษ แต่ฉันไม่ได้คุยกับใครนะ เธอหูฝาดไปหรือเปล่า
ไม่ฉันไม่ได้หูฝาด นี่เธอกระสือหรือเปล่าเนี่ย
อย่ายุ่ง
นี่พาคนนอกเข้ามาแน่ๆเลยของกินถึงเยอะขนาดนี้
เปล่านะไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรได้ยังไง
ยาย ยายอยู่ไหนเนี่ย โธ่ยาย อยู่นี่นี่เอง หนูซื้ออาหารมาให้แล้ว
เอามาเร็วๆยายหิว
ใจเย็นๆสิยาย รู้แล้วนะว่าหิว อานี่หมู ค่อยๆสิยาย ระวังมือหนูด้วย นี่ตับสดๆเลยยาย ไปอดอยากมาจากไหนเนี่ย และนี่ก็ไส้ ของโปรดยายเลยนะเนี่ย โหยยาย กินไปตั้งเยอะแล้วนะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย เนี่ยหมดแล้วนะเนี่ยยาย ค่อยๆกินสิยาย เดี๋ยวก็ติดคอหรอก ค่อยๆ
นั่นไงไหนบอกไม่มีใครอยู่เสียงคนคุยกัน
แบบนี้ต้องขออนุญาตบุกรุกแล้วล่ะ
มีแค่นี้เองเหรอ ยายไม่อิ่ม
หยุดนะ จับได้คาหนังคาเขาแล้ว ไหนบอกไม่มีใครไง
คราวนี้จะแก้ตัวอะไรปิดประตูล็อกเลย
ยายไม่อิ่มใช่ไหม มีเนื้อหวานๆมาให้ กินไหม
ดี จะได้เก็บไว้กินหลายๆวัน
เธอพูดอะไรของเธออะ
กระสือ
ใช่ ชอบสอดรู้สอดเห็นมากไม่ใช่เหรอ อยู่ดีไม่ว่าดี หยุด ถ้าเปิดประตูนะ โดน มาเป็นอาหารของยายฉันซะดีๆ
ทำไงดีอะ โหวตขอใช้สิทธิ์โหวตไง
อ๋อใช่ใช่ ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้พวกเราเป็นอาหารของกระสือหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
love love
เป็นอาหารของยายฉัน
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไม
ขอโทษขอโทษ
ยายเอาเลย